เอ็นดูแจ็คสันหวังเจอบัวขาวทำแบบนี้เฮียถึงกับไหล่ห่อไหว้ย่อทันที เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักๆที่ทำเหล่าอากาเซ่และแฟนคลับพี่บัวขาวแห่กดไลค์และเอ็นดูมากๆระหว่างแจ็คสัน หวัง และบัวขาว เมื่อทั้งคู่ได้เจอกันหลังพี่แจ็คทัวร์คอนเสิร์ตจบกับคอนเสิร์ตแจ็คสันแวง Magic Man World Tour สองพันยี่สิบสอง Bangkok ทั้งคู่มีโอกาสได้รับประทานอาหารร่วมกัน และมีโมเมนต์ที่พี่บัวขาวก็รีบถอดสูทถอดเสื้อเชิ้ตโชว์กล้ามท้องและแขนแน่นๆหยอกล้อกับพี่แจ็ค ทำเอาพี่แจ็คถึงกับไหล่ห่อไหว้ย่อพร้อมพูดว่าไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ เป็นโมเมนต์พี่หยอกน้องแบบน่ารักๆก่อนที่จะผลกอดกันแบบอบอุ่น จนแฟนคลับแห่บอกว่าอย่านะคะอย่านะคะ พี่บัวอย่าแกล้งน้องว่าย่อขนาดนั้น อย่าทำน้องนนเลย น่ารักมากค่ะเป็นต้น